มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น เจ้าวัว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น กระต่ายหูยาว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น แมวเหมียวเมียวเมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกลายเป็น นกบิน มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างกายเป็น เจ้าปู สามารถนะคะนำไปทำตามใช้ในการเก็บเด็กก่อนเข้าเรียนได้นะคะ ฝึกสมาธิได้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝึกความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆว่าจะทำเป็นรูปอะไรค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ